สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้วันดี นานทีปีหน นั่นก็คือเป็นวันที่เกษตรกรชาวไทย ชาวลาว ชาวม้ง จะนำผลผลิตที่ได้ในฤดูใบไม้ผลินี้ เป็นผักแบบไทยๆ เอามาขาย คนอาจจะมาลุมถึงซื้อผักกันอะผักนะ ผักชีขายกำละ สอง ยูโร ตีเป็นเงินไทยคือ เจ็ดสิบห้า บาท เออ โหระพาใบแมงลัก ผักชีฝรั่ง ผักบุ้งกะเพราอย่างเงี้ย ขายกำละ เจ็ดสิบห้า บาท แต่ลุมถึงคนไทยคนลาวเวียดนามอะไรแย่งกันซื้อสุดฤทธิ์เลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศตลาด เราจะต้องไปแต่เช้าไม่งั้นมันจะหมดเสียก่อนนะคะ ซึ่งข้อดีของดิฉันนะคะ คือบ้านใกล้นั่งรถเมล์ผ่านไปแค่ สิบ นาทีก็ถึงค่ะ แต่เนื่องด้วยว่าวันนี้วันอาทิตย์ที่ฝรั่งเศสนะคะ วันอาทิตย์อะรถเมล์มันน้อยค่ะ เมืองเรานะชั่วโมงละหนึ่งคัน แต่ถ้าเมืองอื่นๆที่แบบ country country อ่ะบางทีแบบวันละสองคันอ่ะไปตอนเช้าแล้วก็กลับตอนเย็นอย่างนั้นเลยนะ ทีนี้ค่ะ เพื่อนเราที่บ้านเขาอยู่ไกลเอยหรือว่าเป็นแม่ลูกอ่อนหรือว่าไม่สบายอย่างเงี้ยเขาก็ฝากน้องผักบุ้งเนี่ยแหละค่ะ ไปซื้อ วันนี้เลยรับบทเอเย่นขายผัก ขอเติมหัวตานิดนึง อยากให้มันแบบ สว่างฉ่ำโบ๊ะกว่านี้แอบ แต่งตาอย่างนี้ทีไรนะพ่อชอบทักว่าเหมือนมีขี้ตา คุณพ่อไม่เข้าใจแฟชั่น พ่อไม่เข้าใจความเป็นดาว วันนี้ที่ฝรั่งเศสอากาศร้อนแห้งแดดเปรี้ยงมากเลยค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนออกจากบ้านเราจะทานี่จ้า แป้งน้ำนำพร แป้งน้ำนำพรเนี่ยมีขายมากว่า สี่สิบ ปีเลยนะคะ เป็นของดีโอท็อปประจำจังหวัดนครปฐม มีใครเคยใช้แป้งน้ำบ้าง แป้งน้ำเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบอกเลยว่าเลิศคุณเคยไหมเดินผ่านคนแล้วทำไมแบบกลิ่นเขามันสะอาดสะอาดกลิ่นเหมือนเพิ่งอาบน้ำมาวะ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส มีน้ำให้อาบเหรอ เนี่ยแหละ กลิ่นมันหอม หอมแบบหอมสะอาดสะอาดนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของเมนทอลแล้วก็ว่านหางจระเข้ค่ะ ช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความเย็นแล้วก็หอมนะคะ แล้วร้อนๆอย่างนี้นะ ถ้าเกิดฉีดน้ำหอมบางทีกลิ่นน้ำหอมผสมกับกลิ่นเหงื่อตีกันอะฉุนกว่าเดิมอีก นี่เราฉีดน้ำหอมเพื่อให้ตัวเราหอมไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ว่ามีกลิ่นฉุนกลิ่นเปรี้ยว ก็เลยเนี่ยค่ะใช้แป้งน้ำสมุนไพร หอมเย็นระงับกลิ่นกายด้วย ไม่ใช่กลิ่นแม่ย่านาง ไม่ใช่กลิ่นนางรำรำอยู่ปลายเตียง แล้วแป้งน้ำเนี่ยสารพัดประโยชน์นะ ใครที่แบบอากาศร้อนๆแล้วชอบคันเป็นผื่นทาได้เลยค่ะ เออบอกก่อนแป้งน้ำไม่เหมือนกับน้ำอบนะคะ น้ำอบเนี่ยส่วนผสมของแป้งมันจะมีน้อยกว่า แต่แป้งน้ำส่วนผสมของแป้งจะมีมากกว่า ซึ่งแป้งน้ำนำพรเนี่ยเนื้อแป้งจะเนียนละเอียด สีออกแบบอมชมพูนี่ feel เหมือนแป้งเย็นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพรค่ะ ที่จะช่วยบำรุงผิวตอนเด็กๆนะ ใครเป็นผื่นเป็นคันลมพิษอีสุกอีใสเขาก็จะเอาแป้งน้ำนี่แหละค่ะ โปะโปะโปะทาทาทานะคะ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee นะคะ ผักบุ้งใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยค่ะ สิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเลย เวลาจะนั่งรถเมล์นั่นก็คือ หูฟัง วันไหนที่ลืมหูฟังเราต้องคืนรถเมล์นะหูรู้สึกแบบทุรนทุรายมาก คือถ้าอยู่เมืองไทยแล้วลืมหูฟังนะเราแวะเข้าเซเว่นเลยอะซื้อใหม่เลย เป็นการทำโทษตัวเองด้วยว่าเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงต้องเสียตังค์ซื้อหูฟัง เพราะว่ามึงอะลืมเออ และ อี iPhone เนี่ยนะ ฉันไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ว่า iPhone ที่ฝรั่งเศสอุ้ยแถมแต่สาย ยู เอส บี ไม่แถมหัวปลั๊ก ไม่แถมหูฟังให้ด้วย ให้ไปหาซื้อหูฟังเองตามอัธยาศัย แม่งถ้าวันหนึ่ง iPhone ผลิตจักรยาน ก็คงจะเป็นจักรยานที่ไม่มีอานนั่ง ให้ไปหาซื้ออานนั่งเองตามอัธยาศัย เออแต่เราอะชอบใช้หูฟังแบบมีสายนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบชาร์จแบต แล้วอีกอย่างหนึ่งอะเรามีความรู้สึกว่าแค่แค่ใส่หูฟังปกติอะค่ะ บางทีมันไหลหลุดยิ่งที่เป็นหัวจุกซิลิโคนอะไหลหลุดตลอดเลย เราก็รู้สึกว่าแล้วถ้าเกิดใส่ไอ้แค่แท่งเล็กๆแค่เนี้ยแล้วฉันสะบัดสะบัดมันจะไม่หลุดหรอ หรือยังไงหูเรา มันไม่เป็นมาตรฐานสากลหรือเปล่า กระดูกอ่อนกระดูกค้อนมันไม่เป็นมาตรฐานสากลหรือเปล่าทำไมใส่หูฟังแล้วมันชอบไหลชอบหลุด ก็เลยนิยมเป็นแบบสาย นี่รถเข็นคู่ใจแรงดุดันไม่เกรงใจใคร ทดสอบหูฟังค่ะ ได้ยินชัดเจนไหมคะ เขาบอกว่าหูฟังเนี่ยรับประกันสองปี โอเค เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันนะศูนย์ iPhone ตอนนี้นะคะกำลังรอรถเมล์อยู่นะคะ ซึ่งรถเมล์เนี่ยมาชั่วโมงละหนึ่งคันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง ถ้าวืดคันนี้ก็คือรอสิบโมงนะจ๊ะ ซึ่งโชคดีว่าเขามีตารางรถให้ แม่ก็ได้นั่งรอเป็นหมาหงอยแน่
Sunday morning rain is falling. Shred some cover, share some skin. Clouds are shrouding us in
ลงมาจากรถเมล์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปกดตังก่อน เพราะว่าร้านผักเนี่ยเขารับแต่เงินสดค่ะ cash only
เป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ Cash only.
จะเดินไปธนาคารค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเดินไปยังไง เพราะว่าตอนนี้เขากำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่ นี่คือธนาคารนะคะที่เขียนตัว C กับตัว A เนี่ย จะเดินไปไงเนาะ คุณคำรณวางวังศรีช่วยดิฉันด้วย พื้นที่เป็นทางลูกรังขรุขระ ชาวบ้านบ่นร้อง ไปธนาคารลำบาก <laughs> ถึงแล้วค่ะ กดตังก่อนเด้อ ตู้ เอ ที เอ็ม
Moments unforgettable. You twist to fit the mold that I am in. But things just get so crazy, living like it's hard to do.
คุณแม่หนูขออนุญาตถ่ายวิดีโอ
เอาเลยค่ะ
ถ่ายติดคุณแม่ได้หรือเปล่า
เอาเลยค่ะจัดไป
อ่า ไหนสวัสดีค่ะ มาจาก
สวัสดีค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
แม่อยู่ที่นิมนะคะ ขายผักค่ะ ผักเอเชียค่ะ มีทุกอย่างกะเพราโหระพาแมงลักต้นหอมผักกาดค่ะหลายอย่าง
หลายอย่างอยู่
เชิญชมได้เลย
กะเพรา โอ้โห หนูเอาเลยกะเพรานี่ กะเพรา โหระพา
โหระพาแมงล
ใบแมงลัก
ัก
ต้นหอม ผักชี ผักชีลาว ใบสะระแหน่ ผักกาด ผักคะน้า มีผักบุ้งไหมคะ
ผักบุ้งหมดค่ะ
อะไรหมดแล้ว หนูมาป่านนี้เนี่ยนะหมดแล้ว ตาย
ยังได้ไม่ครบ
ขายดีจังเลย
ตายตาย ผักฉ่ำๆเลย
ไม่เห็นโดนแล้ว สวยจังเลย
<laughs> นี่
สวยตลอดไอ้ทรงผมสวยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปไปฝากเพื่อนก่อนนี่ โหระพา กะเพรากำเท่าไหร่จ๊ะแม่
กำละสองจ้า
กำละสองยูโร ใบผักอีตู่ ผักชีลาว ผักชี ต้นหอม
ผักกาดนี่กำเท่าไหร่ ผักกาดกำละสามจ้า
สะระแหน่
สบายดีสวะ
นี่ หน่อไม้
เอาสอง
คะน้า อ่า ผักกาด ขอโทษค่ะ ผักกาดโอเค
แม่บมาบ่ตาตา
ติดคุณแม่ได้หรือเปล่า
เอ้ย ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยเอาเอาออกให้
โอเค นี่นะคะ คุณแม่สาวชาวลาววัน
สาวลาว
ทำขนมขายเองเลย
ใช่แล้ว
นี่ อันนี้ข้าวต้มไส้อะไรจ๊ะ
บักกล้วย มีเผือกใบเตย
กล้วยเผือกใบเตยเออ
อร่อยนะ ข้าวต้มมัดเมืองไทย
นี่
บ้านเฮา
แคบหมูแฟนเราชอบมาก รสชาติเข้มข้น อันนี้เรา
ทำเองนะ
อ่า
อันนี้ขนมมันต้น อร่อย
ขนมมันอันนี้เราชอบ
มีเจียว มีเจียวบอง เจียวบองบ้านเฮาแล้วก็อันนี้ส้มหมูเนาะ
อืม
ซี้นแห้ง ซี้นแดดเดียวนะ
อันนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะ
อันนี้ข้าวโคก จ้าจ้า
นี่นะคะ พี่พรทิพย์
ถ้าไผเคยเบิ่งคลิปเฮาที่เล่าเรื่องเฮ็ดบัตรต่างด้าวที่ฝรั่งเศส ก็จะเห็นเฮาเว้าถึงสาวลาวนั่นก็คือพี่พรทิพย์คนนี้แหละค่ะ
สามีแกเป็นคนลาวที่สัญชาติฝรั่งเศสนะคะ ทำงานในสนามบินนะคะ คนในร้านนะคะเขาบอก อุ๊ย เธอมาจากไทยเหรอ ก่อนหน้านี้เคยมีคนลาวมาทำนะ เป็นผู้หญิงชื่อมาดามพรทิพย์เขาเรียกมาดามพรทิพย์กันว่ามาดามปาปายาก็คือมาดามมะละกอนะคะ มาดามปาปายาเนี่ยนะคะ เขาก็จะตำส้มตำและทุกคนก็ถามว่าแล้วเธอน่ะทำได้หรือเปล่า โอ๊ย อยู่ดีไม่ว่าดีโดนเปรียบเทียบเฉยเลย เราก็แบบว่า โอ๊ยส้มตำอ่ะไม่ทำหรอก ทำต้มยำกุ้ง นี่เราต้องโชว์แสนยานุภาพค่ะ เราต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง
ถ้าไผสนใจฟังคลิปเต็มว่าเฮาเมาท์หยังพี่เขาแน่ เดี๋ยวท้ายคลิปเฮาจะแปะไว้ให้ชมต่อเด้อค่ะ
พี่สาวชาวลาวทำแคบหมู
มานี่ใหญ่มานี่มักได้มานี่กัน
แคบหมูทรงเครื่อง ตัวนี้รสเผ็ด ตัวนี้ไม่เผ็ด อร่อยนะ
อร่อยเนาะ ถึงเครื่องเนาะแม่
สูตรเองลองดู
เท่าไหร่คะ
ถุงละห้าจ้ะ
แซ่บ น้ำพริกหนุ่ม เนาะ มีอะไรอีกแหนมหมู อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
เขาเขาเขา
อันนี้อะไรนะ
ไข่ห่านไข่หงส์
ขนม
ไข่หงส์
ไข่หงส์เออ
เขาเป็นหงส์เรียกเขาสหาร
เออ มันมีสองไข่ มันมีไอโอบน้ำตาลน่ะไข่ห่าน
อ๋ออ่าใช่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  กล้วยฉาบ
มันบ่มีคือกัน
ขนมดอกจอก ขนมชั้น เอาอันนี้นะคะ แม่ใส่ถุง หนูมีถุง โอเค แน่
ว่าละตำบักหุ่งเผ็ด
มา อ่า
เนื้อเดี๋ยวเดียวไหม
ไม่กินวัว
ไม่กินวัว
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถ่าย
เอาเลย
ติดหน้าพี่ส้มได้ไหมคะ หรือถ่ายมือ
อายเขา
นี่อ่ะ ฝาเหลืองมีไหมกระปุกเหลือง
คุณเสียใจด้วยค่ะหมด
หมดอ่ะแมงดาหมด อร่อยมากเนี่ย อีสานพาสวบ แจ่วลาว แจ่วบอง สีเหลืองหมดแล้วเนาะแมงดา
หมดจ้าของคนสวยชอบหมดเลย
อ่ะเอาสักเอาสองอันละกัน ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้แม่หนูมีรถเข็น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าสบาย
มีนี่นะคะ ขายปลาร้าด้วย น้ำปลาร้าอันนี้ของใครคะ แม่บุญล้ำอันนี้ดังมากนะ แม่บุญล้ำดังมาก อันนี้ตำมั่ว อ๋อของเอสุภาชัยเหรอคะ
คนละเจ็ดจะสามขวดยี่นะรวมกันได้
เอา เอาเอาของเอสุภาชัยแล้วกัน
อันนี้อันนี้
เนาะ
เก็บให้
โอเคขอบคุณค่ะ อ๋อ แล้วก็มีน้ำปู อือหือ น้ำจิ้มเนื้อวัว ขายอาหารเสริมด้วยนะคะ มีอะไรอีกนี่โกโก้
แล้วก็ของเดียวไปตากค่ะ
ตังที่กดมารอบแรกอะไม่พอ ตอนนี้ก็เลยจะต้องเดินไปกดตังใหม่ อายมาก แบบติดตังร้านพี่เขาไว้อะตายละยูทูบเบอร์สาวติดตังค่าผักสด
มันจะเป็นข่าวใหญ่โต breaking news ขนาดไหน
นั่นแหละค่ะ ก็เลยต้องกลับมากดตังค์รวมที่ซื้อน่ะทั้งหมดอ่ะห้าสิบกว่ายูโรเลยนะ ประมาณ สองพัน กว่าบาทอ่ะ แม่ค้าถามหุ้ยผักบุ้งซื้อเยอะจังเลย กลัวพี่เขาเข้าใจผิดคิดว่าหนูรวยไม่ค่ะ เพื่อนฝากซื้อค่ะ แล้วแล้วก็กลัวพี่เขาเข้าใจผิดด้วยว่าเดี๋ยวคิดว่ากูเป็นเต่ากินผักอะไรเยอะขนาดนั้น คุณเพื่อนตัวดีทั้งหลาย นานๆทีจะได้เจอกะเพราคนหนึ่งสองกรัมคนหนึ่งสามกรัมกินยังไงไหววะเรานะซื้อแค่กรัมเดียวเองนะคะ เสียดายจังเลยผักบุ้งหมดแล้วว่ากะจะทำเย็นตาโฟ เออไม่เป็นไรใส่คะน้าแทนก็ได้เนาะก๋วยเตี๋ยวสมัยนี้ใส่คะน้าก็มีเนาะ Qu'est-ce qui s'est passé? Vous perdez quelque chose?
Si ça fonctionne, je, je croyais que j'avais un reçu, c'est pour ça que j'ai venu vérifier. Mais ça fonctionne.
อ่าโอเค ça marche คือเราก็เห็นคุณยายเขาก้มๆเงยๆ เราก็เลยเอ๊ะเขาหาอะไรอยู่ เออจะช่วยหา ตัวเราได้ผักอะไรมาบ้าง ก็มีกะเพราใบแมงลักโหระพา ผักคะน้าเป็นต้น ต้องใช้คำว่าเป็นต้นเพราะว่าอาจจะกลับไปตำอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ น้องผักบุ้งมีสปอนเซอร์สนับสนุนผักในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้ง ห้า ท่านนี้นะคะ ที่ช่วยกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มรูปหัวใจที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณแม่มือน้อยพากินพาเที่ยว ขอขอบคุณคุณมอนสเตอร์ชิง ขอขอบคุณคุณปูเป้ คุณปูเป้นี่หูเมตตาผักบุ้งมาแบบอย่างยาวนานเลย ขอขอบคุณคุณโยสิตา และขอขอบคุณคุณมงสุมนมานเจ้าเก่าเจ้าเดิม ใจดีกับผักบุ้งมาตลอด ขอบคุณมากๆนะคะ ทีนี้พอซื้อเยอะพี่ๆเขาก็ใจดี แถมให้หลายอย่างเลยค่ะ มีกุ้ยช่าย โหระพากะหล่ำเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบ่งๆท่านมหาเศรษฐีดูไบทั้งหลายเลยละค่ะ แถมผักมาให้หลากหลาย ถึงใส่ย่ามาหนูก็จะกินค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะนี่ รถเข็นผัก แล้วก็ผักอีก รอรถเมล์นะจ๊ะ รออยู่คนเดียววันอาทิตย์นะ ไม่ค่อยมีรถเมล์ ดูป้ายโฆษณารถเมล์นะคะ J'adore Dior J'adore <laughs> แปลว่าฉันชอบมาก ฉันชอบดอมาก เอ้ย <laughs> คำว่า Dior คนฝรั่งเศสไม่ได้ออกเสียงว่า Dior แต่ออกเสียงให้เป็นหนึ่งพยางค์
Dior.
รีบไปไหนอ่ะ Dior
Dior.
จะมีออ
Dior.
ออรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินค่ะ วันนี้จะเอาผักไปส่งท่านมหาเศรษฐีดูไบทั้งหลาย ก็มีสามเจ้านะคะ สั่งเมื่อวานส่งให้วันนี้เลย เพราะว่าตู้เย็นเต็ม ตู้เย็นเหมือนร้านอาหารตามสั่งเลยอะมีแต่ผักเต็มตู้ไปหมด ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหนึ่งจะมารับเอาตรงหน้าบ้านเรานะคะ ส่วนอีกสองเจ้าเราจะเอาผักไปส่งให้ ซึ่งสองคนนี้บ้านใกล้กันแต่ไม่รู้จักกัน แต่ดิฉันเนี่ยเสือกรู้จักเขาไปทั่ว ตอนนี้นะคะ อากาศที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันสรวนมากเลย ตอนนี้มันตุ่นๆหนาวๆ เย็นๆคึ้มๆ <laughs> ยังไง แล้วเดี๋ยวต่อไปนะ มันก็อาจจะแดดออกหรืออาจจะฝนตก อืมสามฤดู feel มะม่วง แล้วเมื่อตอนหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ ไม่ค่อยหนาวเลยค่ะ ออกร้อนๆอบอุ่นอะแล้วพอหน้าร้อนที่มันควรจะร้อนอะมันก็เสือกหนาวเอยฝนเอยเหตุการณ์พวกนี้มันไม่ได้เป็นเฉพาะที่เมืองไทยนะคะ เมืองไทยเนาะเขาชอบแซวกันว่าอยากให้หน้าหนาวมาดูงานหน้าร้อนหน่อย ว่าเขาทำงานตากตำเหน็ดเหนื่อยทุ่มเททั้งปีขนาดไหน หน้าหนาวปีนึงทำงานอยู่กี่สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้ที่ฝรั่งเศสก็คือเป็น feel นั้นเลย อากาศสรวนมาก เรานะเกิดเดือนกุมภานะ ตามวิชาสปชสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต เขาบอกว่าเดือนกุมภาคือหน้าหนาว เราจะเป็นความทรงจำเลยนะว่า พอวันเกิดของเราอ่ะ เราจะใส่เสื้อกันหนาวเป่าเค้กตลอด แต่ปัจจุบันเนี้ยเดือนกุมภาไม่หนาวอีกต่อไป แล้วก็ไม่รู้เดือนไหนมันหนาวด้วย <laughs> ก็จะมีท่านผู้ชมที่มีแผนที่จะมาเที่ยวฝรั่งเศส ก็จะถามว่าผักบุ้งฝรั่งเศสตอนนี้อากาศเป็นยังไงเนี่ยกะจะมาเที่ยวเดือนกรกฎากะจะมาเที่ยวเดือนสิงหา บอกตรงๆว่าปีเนี้ยไม่กล้าให้คำตอบ กลัวบอกว่า โอ้ย summer ค่ะ ร้อนมากมาเลย เสื้อตัวเกงตัว <laughs> ปรากฏท่านผู้ชมหนาวสั่นงึงงงักงักมันเป็นงึงงงักงักทำไงอ่ะทีนี้ฉันจะรับผิดชอบเขาไหวได้ยังไง เขามาฝรั่งเศสแล้วเขาก็จะต้องไปหาซื้อเสื้อกันหนาวหรอ แล้วหน้าร้อนมันจะยังมีเสื้อกันหนาวขายหรือเปล่า ลำบากไปหมด เพราะฉะนั้นเช็คเองค่ะ เนี่ยเราใส่เสื้อนี่สีแดงนี้ แล้วก็เสื้อคลุมอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะใส่เสื้อคลุมยีนอีกตัวหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันร้อนก็ถอดออกมัดเอว ถ้ามันฝนก็เอามาคลุมหัว คลุมหัวเป็น หนังเกาหลีโบราณเวลาเขาพรางตัวเคยเห็นไหมคะ ใส่ชุดฮันบกใช่ไหมอีนางเอกเป็นนางใน ก็แอบออกมาจากวัง แต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวทหารนะเขาจะจับได้ไง ก็เลยเอาผ้าคลุมมาคลุมหัวเหมือนผีอย่างเงี้ย แล้วก็เดิน โอ้ย ใครไม่มอง มันพรางตัวหรือมันอยากเป็นจุดสังเกต เป่าผมแล้วเรียบร้อยนะคะ ม้วนหน้ามานิดนึงให้มันมีความโป่งพอง เนี่ยเราไปฟังมานะ ช่างทำผมอ่ะเขาออกรายการ เขาพูดว่ามนุษย์เราเนี่ยชะนีน้อยทั้งหลาย เวลาไปร้านขายพวกเครื่องสำอางของเสริมสวยบูธวัตสันอ่ะก็จะมุ่งไปที่เครื่องสำอางสกินแคร์เป็นอันดับแรกเป็น priority แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าสมมติว่าคุณอ่ะผิวสวยแต่งหน้าสวย มันก็เหมือนคุณมีบ้านที่สวยงาม แต่คุณผมร่วงหัวล้านอ่ะมันก็เหมือนบ้านที่ไม่มีหลังคาคุณมีบ้านที่สวยงาม แต่หลังคาสังกะสีผุพัง เนื่องจากว่าแต่ก่อนนะคะเราก็จะสระผมใส่ครีมนวดผมหวีผมตามปกติ ตอนนี้จะมีเพิ่มในส่วนของเซรั่มฉีดหนังศีรษะ ตัวนี้ของคามา ชอบก็ให้แม่มาคอ อย่ารอให้มันนานแรงเฮ้ยแล้วมันชามาเซรั่มนี้นะคะ โบตรงไหน ฉีดตรงนั้น ปึ้งปึ้งปึ้ง ฉีดได้เฉพาะหนังศีรษะเท่านั้นนะที่โบอย่างอื่นที่ถ้าโบคามาช่วยไม่ได้นะ ของคามาเนี่ยแตกต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่ว่าหนึ่งหัวมันเป็นสเปรย์แล้วมันเป็นฝอยๆ คือฉีดปุ๊บปุ๊บจบไม่ต้องไปขยี้ไม่ต้องไปถูอะไรเลยง่ายๆ และมันไม่ได้เป็นเซรั่มเหนียวเหนียวดิฉันอะพื้นดวงเป็นคนหัวมัน พอหยดเซรั่มเหนียวเหนียวไปแล้วปั๊บหัวแฉะหัวแบะเหมือนเพิ่งไปเตะตะกร้อมาหัวแบบซกมาเลยอะโอ้เราก็แบบเอออยากให้มันดูแบบมี volume volume เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะแบบบางเบาและที่สำคัญนะคะเซรั่มคามาเนี่ยมีสารสกัดเป็นสมุนไพรญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นรากโกโบชาเขียว คอมบูชา ซึ่งคอมบูชาเนี่ยจะช่วยขจัดแบคทีเรียและทำลายเชื้อโรคที่อยู่บนหนังศีรษะ เวลาเราออกไปข้างนอกเนาะเราเจอฝุ่นเจอมลภาวะ มันก็จะมีเชื้อโรคเกาะอยู่ที่หนังศีรษะนะคะ พอหนังศีรษะดีก็จะช่วยลดการผมร่วง ช่วยลดปัญหารังแคค่ะ แล้วก็แบบจะมีแบบลูกผมลูกผมอ่อนๆอยู่รำไร feel ลูกคุณหนู เออเนี่ย เป็นปอยหวงปอยหวานนะคะ ราคาขวดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สั่งซื้อได้ใน Shopee นะคะ เราใส่ลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ใครที่มีปัญหาหัวโบหัวล้านเนี่ย ลองใช้เซรั่มดูก่อน ให้การปลูกผมเป็นตัวเลือกสุดท้ายเถอะค่ะ ปะ ทำผมทำเผ้าติดกงติดกิฟต์เตรียมตัวออกเดินทางได้
แม่ลูกคนสวย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
สิบสี่นะ
สิบสี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
อากาศวันนี้ช่างเหมาะอย่างยิ่งแก่การเพาะเห็ด ตอนนี้กำลังจะไปส่งผักเด็กเข็นผักมาแล้วจ้า หลบหน่อยจ้า หลบหน่อยจ้า ไปสองบ้านนะคะ แต่ว่าสองบ้านเนี่ยบ้านใกล้กัน นั่งรถไฟฟ้าห่างกันไปแค่สิบนาทีค่ะ
That someday you will lead me back to you. That someday you will lead me home to you.
เด็กเข็นผักมาแล้วค่ะ
<laughs> ทุกๆคนสบายดีนะจ๊ะ
ค่ะ นี่นะคะผักมาส่งยายตุ๋ยค่ะ
นี่มี เนี่ยมีพริกแห้งใบโหระพากะเพราโอ้ยผักกันตุ้งผักคะน้าอืม
จะทำอะไรกินดีคะ
อันเนี้ยต้มตับไฉกินไม่ก็นึ่งผักกินเพราะเราไม่สบายไงเราต้องกินอย่างเงี้ยแหละ
ยายตุ๋ยให้ติปมาค่ะ เป็นหวยขูด แกขูดเลขแล้วถูก สิบ ยูโร ตีเป็นเงินไทยเกือบเกือบสี่ร้อย บาทนะคะ อันนี้วิธีการเล่นก็ง่ายมากเลยนะ คือเราขูดให้เลขไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยมันตรงกับสี่เหลี่ยมใหญ่ตรงนี้ อย่างเช่นนี่นะคะ มีเลขหก แล้วตรงนี้ก็เป็นเลขหก ถ้าคุณได้เลขหกตรงกันคุณจะได้ห้ายูโร แล้วแกตรงเลขไหนอีกวะ นี่ไงเออสามสิบ นี่สามสิบ ตรงกับนี่สามสิบ อันนี้ได้ห้ายูโรก็เป็นสิบยูโรนะคะ ถูกหวยขูดแล้วไปขึ้นเงินที่ไหน ขึ้นที่ร้านขายบุหรี่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปหาน้องน้ำมนต์ที่บ้านนะคะ
In darkness, she is all I see. Come and rest your bones
นี่นี่ดูผลไม้บ้านนี้ ลูกอะไรวะ เหมือนลูกพรุนปะ ยังดกเลย ดูไปดูมาเหมือนมะปรางนะ
with me. Driving slow on Sunday morning.
เธอมันก็แค่ดอกไม้ริมทาง ถึงสีจะสวย แต่ก็ไม่มีใครเอามาใส่ใจกัน เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง
น้ำมนต์ไม่ได้มาสองอาทิตย์ ดอกทานตะวันโตแล้ว โตเร็วมากอย่างกับของปลอม ส่งผักให้ลูกสาวคนสวย ปึ้ง ปึ้ง วันนี้นะคะเราจะกินเย็นตาโฟกันค่ะ นี่เย็นตาโฟสูตรโบราณ เป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟนะ เส้นเหนียวนุ่มหนึบพูดได้เพราะว่าพี่ลองกินมาแล้วก็เลยมาฝากน้อง ข้างในเนี่ยมีผงปรุงมาให้ใส่ปุ๊บน้ำกลายเป็นสีชมพูเหมือนเฮบูบอยเลย แล้วก็มีน้ำมันกระเทียมเจียวมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะใช่ไหมอยู่ต่างประเทศแบบเส้นใหญ่มันหายากเนาะ
อืม
มีแต่เส้นเล็กส่วนมากเส้นเล็กเส้นหมี่
ค่ะ เย็นตาโฟด้วยทำกินเองก็ไม่รู้จะอร่อยเหมือนร้านไหม
เออ
อืม
วิธีทำง่ายๆเหมือนต้มมาม่าเลย เส้นใส่ในน้ำร้อน สามถึงสี่ นาที พอสุกแล้วเราก็เทน้ำร้อนใส่ใส่ผงปรุงรสจบ
อย่า
อย่าเพิ่งไปตัดมันอย่าเพิ่งไปพรากความบริสุทธิ์
ไม่เป็นไร ยิ่งตัดมันก็ยิ่งแตก
ดูสิ ยังไม่ทันได้โตเป็นสาวเลยก็ต้องเสียตัวซะแล้ว
เดี๋ยวปลูกเพิ่ม เออเออไปดูมะเขือเทศหนูมันต้นเท่าหัวเข่ามันกระแทกกระแดะมันออกลูกแล้วมันท้องกับใครก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ ตายแล้ว อืม
ต้นเล็กๆเอาเถอะ หนูเพาะไหม
นี่ใส่คะน้าพี่เอาคะน้ามานะ
คุณผู้ชายบ้านนี้หนูปลูกต้นไอ้ถั่วลันเตา
จ้ะ
หญ้าไม่ถอนไปถอนต้นถั่วลันเตา
เวน
เขาไม่รู้เขานึกว่าหญ้านี่มะกะถิน
เดี๋ยวผัวถอนทิ้งอีก
นี่
<laughs> นึกว่าหญ้า
เออมันหายไปไหนต้นหนึ่งวะ
นั่น
นั่นไงปลูกสองต้น
อืม
สองต้นแล้วหายไปไหนต้นหนึ่งวะ
มาดูดอกทานตะวันของหล่อน
ดูกระถินกำลังออกหมากเห็นไหม
อืม
เห็นไหมดูดูนี่
โอ้โห
กระถินจ้ายอดเยอะ
เราก็เอาลูกชิ้นมาค่ะ เป็นลูกชิ้นปลา เต้าหู้ปลา แล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง รับรองลูกชิ้นกุ้งของผักบุ้ง คนแพ้กุ้งก็กินได้ค่ะ กินแล้วไม่คันตาไม่แดงไม่บวมแน่นอนค่ะ จะใส่ผักคะน้าที่ซื้อมานะคะ ต้นหอมผักชี อ่า เอาขนมมันมาฝากน้องชอบกินหรือเปล่า ปึ้ง โอเค นี่นะคะเส้น ต้มเส้นสามนาทีนะคะ
I never wanna leave. I never wanna leave.
พี่เอาตะเกียบหรือเอาช้อนส้อม
พี่ขอช้อนส้อมครับ เส้นใหญ่เย็นตาโฟตรามือทอง ในหนึ่งห่อก็จะมีน้ำมันกระเทียมเจียว ผงปรุงรสเย็นตาโฟสูตรโบราณ ปึ้ง
เออ นี่จ้า
ปึ้ง เออ ใส่นมด้วย
ใส่นมเหรอ
เออ เออ
ไม่เคยกินเย็นตาโฟใส่นม
สายนมไม่ใช่หมายถึงหมายถึงตอนเทให้สายนม
May not know that maybe all I need. In darkness, she is all I see.
ลองสดน้ำก่อนนะ
ต้องชิมก่อน
อืม
อืมจากใจก็คือสำหรับเด็กกินได้แต่ของเราต้องปรุง
เออ เนาะต้องใส่พริกป่นเนาะ
อันนี้พริกชี้ฟ้าไทยนะเผ็ดมาก
อืม รสชาติเด็กกินได้ แต่สาวแซ่บอย่างเราต้อง
ๆต้องปรุงเพิ่มค่ะ
พริกจ้ะ
ต้องแบบเปรี้ยวหวานเย็นตาโฟเนาะ
เออ อุ๊ย
เอา
เส้นใหญ่เชื่อม
เอาเป็นคนกินหวาน เปรี้ยวหวาน
ดูหุ่นหุ่นคนกินหวานไหน ยืนสิ
ผลคนกินเปรี้ยวหวาน
หุ่นคนคนไม่กินหวาน โลกช่างไม่ยุติธรรม
เชื่อม นี่จ้ะมะนาวมา
อืม พริกหล่อนเผ็ดนะเนี่ย
มะนาวไหมพี่อะ น้ำปลาไหม
ต้มยำเลยเนาะ
เอาขาไหม
ต้มยำเย็นตาโฟ
ขาตะไคร้ใบมะกรูด ชิมอะไรก่อนดีชิมเส้นก่อนเลย
อืม ใส่พริกเราแซ่บเลย
อืม
ใส่พริกบีบมะนาว
ใส่น้ำตาลแล้วแซ่บเลย
อืม แด่ผักบุ้ง ผู้ซึ่งอุทิศตน เธอยังเป็นเด็กนัก เธอก็ถูกจับมากินแล้ว เส้นใหญ่เย็นตาโฟตรามือทอง ไม่มีส่วนผสมของหมูนะคะ มุสลิมทานได้ค่ะ สั่งซื้อได้ใน Shopee นะคะ ผักบุ้งใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ ชนีน้อยต้องกินใส่ช้อน
ซื้อขนมมันมาฝากน้องน้ำมนต์
อร่อยมากค่ะ
ให้ดูสิ่งที่นางทำจิ้มน้ำตาล
ถ้าขนมหวานมันต้องหวานค่ะ
นี่
อืม เลิศ เคยกินข้าวต้มมัดโรยน้ำตาลไหม
ไม่เคยค่ะ
เป๊ะเลย คล้ายๆข้าวต้ม
ข้าวต้มมัดก็คือข้าวต้มมัดเขาผสมน้ำตาลมาอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลอีก
อืม
อืม Enjoy eating.
วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Dress some cover, share some skin.